หลังจากมีภาพสิทธิบัตรของกระบะ Toyota Hilux โฉมใหม่หลุดออกมา เปิดเผยให้เห็นดีไซน์จริง ทั้งภายนอกและภายในห้องโดยสาร แต่หลังจากนั้นก็ไม่มีการอัปเดตเพิ่มเติมนะครับ แต่ตลอดเวลาที่ผ่านมา มีบางท่านได้ส่งภาพรถทดสอบมาให้เราชมในแฟนเพจ แม้ว่าบางภาพยังไม่สามารถเผยแพร่ได้ เนื่องจากเป็นภาพที่มีการถ่ายในสถานที่ภายใน แต่ก็พอได้ข้อมูลบางส่วนมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ต้องขอบคุณเจ้าของภาพชุดดังกล่าวด้วยนะครับ Toyota Hilux TRAVO ปิกอัพใหม่ที่ถ่ายทอดมาจาก Revo โดยเฉพาะในเรื่องของแพลตฟอร์ม แชสซี รวมถึงงานดีไซน์ตัวรถหลายส่วนที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงไปจากรุ่นเดิม แม้จะเป็นปิกอัพโมเดลใหม่ก็ตาม สำหรับภาพดังกล่าว พบว่าเป็นตัวถัง4ประตูยกสูง ที่มาพร้อมชุดแต่ง sport bar กระบะท้าย คล้ายกับเวอร์ชัน Rocco ซึ่งลวดลายในการปกปิดอำพรางจะเหมือนกับรุ่นตอนเดียวที่ออกมาทดสอบเช่นกัน และมีบางภาพที่เราไม่สามารถเปิดเผยได้ แต่ยืนยันได้ว่าช่องห้องโดยสารจะไม่ต่างไปจาก Revo โดยโฉมใหม่จะมีตัวถังสีส้มด้วยนะครับ พร้อมการตกแต่งโทนสีดำบริเวณกระจกมองข้าง มือจับประตู และเสริมคิ้วล้อแบบใหม่ สำหรับ Toyota Revo ในปัจจุบันมีตัวถังสีส้มเช่นกันนะครับ แต่มีให้เลือกในตลาดต่างประเทศเท่านั้น ในไทยเคยมีในรุ่น TRD Sportivo แต่หลังจากนั้นก็หายไปเลยนะครับ รอชมว่าสีใหม่จะมีให้เลือกในเวอร์ชันไทยหรือไม่ ซึ่งสีส้มใน Travo จะมีโทนสีที่อ่อนกว่า คล้ายกันกับ Ford Ranger Wildtrak ในโฉมที่แล้ว สำหรับจุดเหยียบด้านข้างกระบะที่จะมีให้ใน Travo ใหม่ ถือว่าเป็นอีกลูกเล่นที่ Toyota นำมาใส่ในโมเดลนี้ แม้ว่าจะไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับตลาดปิกัพ เพราะอย่างที่รู้ว่าคู่แข่ง Ford Ranger เป็นเจ้าแรกที่ให้จุดเหยียบบริเวณนี้มาก่อนแล้ว รวมถึงตอนเดียวของ Nissan Navara ก็มีให้ในช่วงด้านข้างของกระบะ ถ้ามองไปถึงรถปิกัพอีกรุ่นที่มีมาให้เช่นกัน นั่นคือกระบะจีนเชอรี่ฮิมลา แกะแบบมาจาก Ford Ranger เลยนะครับ ก่อนจะเป็นคิวของกระบะ Toyota มีมาให้ในจุดเดียวกัน แต่จากภาพทดสอบในรุ่นหัวเดียว ต้องลุ้นว่าเวอร์ชั่นขายจริงจะมีมาให้หรือไม่ ซึ่งใน Ford Ranger จะมีเฉพาะแคปและ4ประตูเท่านั้น ตอนเดียวไม่มีนะครับ ไม่แน่ว่า Toyota อาจทำในแบบเดียวกัน สื่อออสเตรเลียให้ความเห็นว่า รุ่นตอนเดียวส่วนใหญ่จะเป็นตัวเตี้ยขับเคลื่อน2ล้อ ทำให้ความสูงของตัวรถดังกล่าว อาจจะไม่จำเป็นต้องใส่บันไดด้านข้างตัวรถมาให้นั่นเอง แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ถ้ามีให้ครบทุกตัวถัง จะเป็นผลดีต่อลูกค้าในการเพิ่มอรรถประโยชน์เพื่อการใช้งานสูงสุด นอกจากนี้ยังมีข้อมูลจากเจ้าของภาพชุดดังกล่าว เปิดเผยว่าในพื้นที่ภายในมีการนำรถออกวิ่งทดสอบหลายคัน ส่วนใหญ่จะเป็นตัวถัง4ประตู และมีตัวถังตอนเดียวของค่ายคู่แข่งร่วมทดสอบด้วย สอดคล้องกับการทดสอบตอนเดียวของ Travo ล่าสุด ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับ ที่ในส่วนขั้นตอนการพัฒนารถใหม่ หรือในขั้นตอนสุดท้ายก่อนเปิดตัวจำหน่ายจริง จะนำโมเดลรถจากคู่แข่งมาทดสอบเพื่อเปรียบเทียบและเก็บข้อมูลนั่นเอง สุดท้ายติดตามการเปิดตัวครั้งแรกในโลกที่คาดว่าจะมีขึ้นในช่วงไตรมาสที่ 4 ของปีนี้ ทางเราจะเกาะติดและอัปเดตอย่างแน่นอนครับ